ພາຍຫຼັງຂຶ້ນມາຮອດວຽງເນາະ ເຮົາກໍໄດ້ນອນຄືນໜຶ່ງ ຕື່ນເຊົ້າມາເຮົາຮອດສະຖານີລົดໄຟນີ້ ອ່າ ມາຮອด ປືດ ປຶບປຶບປຶບ
ຮອດສະຖານທີ່ ອ່າ ບ່ອນສະຖານີລົดໄຟເນາະ ຊິໄປຫຼວງພະບາງມື້ນີ້ ນະຄອນຫຼວງ ອ່າ ມารอบที่สองมื้อนี้ รอบที่สอง อ่า มากับครอบครัว อ่า สิเก็บภาพบรรยากาศมาฝากเนาะ เออ มาเที่ยวที่สอง บรรยากาศ โอเค
คลิปนี้สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ขั้นเทพ ใช้แล้วดี
ກ່ອນຊິຂຶ້ນລົດໄຟເນາະ ພວກເຮົາກໍເຂົ້າມາແລ້ວກໍຜ່ານການສະແກນ ອ່າ ເຄື່ອງຂອງວັດສະດຸທີ່ຂຶ້ນລົດໄຟຫັ້ນ ແລ້ວກໍຕົນໂຕ ເພື່ອກວດເຊັກຄວາມຮຽບຮ້ອຍ ຄວາມປອດໄພ ອ່າ ແລ້ວກໍມາລໍຖ້າ ອ່າ ຂຶ້ນ ມັນຈະມີຖ້ຽວລົດໄຟແຕ່ລະຖ້ຽວ ອ່າ ເພາະວ່າໃນມື້ໜຶ່ງນີ້ກໍມີສາມຖ້ຽວເນາະ ຜູ້ຊິຂຶ້ນລົດໄຟກໍມາລໍຖ້າຄິວເນາະ ເພື່ອລໍຕາມຄິວນີ້ ອັນນີ້ເປັນຖ້ຽວທີ່ໜຶ່ງລົດໄຟຖືວ່າຄວາມໄວສູງເນາະ ຖ້ຽວແປດໂມງເພິ່ນກำລັงຈະອອກ ແລະພວກເຮົານີ້ຈະແມ່ນໄປຖ້ຽວເກົ້າໂມງ ອ່າ ລໍນັ່ງຢູ່ຟາກ ຟາກເບື້ອງ ເບື້ອງຂວາເນາະ ອ່າ ພวกເພິ່ນຈະອอกก่อนຖ້ຽວແປດໂມງ ອັນນີ້ຖືວ່າເປັນຂະບວນທີ່ໜຶ່ງຕອນໃນຕອນເຊົ້ານີ້
ເອົາໄປໃສມື້ນີ້ ເອີ ໄປຫຼວງພະບາງ ຫຶ ຫຼວງພະບາງ ເຄີຍໄປຈັກເທື່ອບໍ່ ຝົນນີ້ໃໝ່ນີ້ ລອຍໃໝ່ ເຄີຍໄປ ເຄີຍໄປ ເອົາ ເອົາ ຕามครอบครัว เป็นจั่งใด เกือบตายเนาะ บ่ได้เอาใบนะมาเกือบตาย <laughs> รอดตายไป <laughs> เออ นั่น ไปสามครอบครัว บรรยากาศ
เมื่อพวกเฮารอรถไฟ อ่า พอถึงเวลาแล้วเนาะ จะฮอดเก้าโมง อ่า ก่อนเก้าโมงเนี่ย เฮาจะแปดโมงครึ่งเพิ่นจะเช็คอิน อ่า แต่ละคนต้องมาเตรียมรอท่าคิวอีก เพราะเที่ยวเก้าโมงเฮาต้องเพื่อเมียน สามสิบ นาทีเนาะ เกียมไปขึ้นรถไฟอยู่ทางด้านหน้า แล้วเฮาก็ย่างลงไปทางด้านลุ่ม เพื่อขึ้นไปอยู่ชั้นเทิง เพราะรถไฟเพิ่นจะเกียมมารอแล้ว และพวกเฮาจะไปนี่แม่นรถไฟความไวปานกลาง อ่า ฮอดน อ่า นครหลวงพระบางประมาณ สาม ชั่วโมง คันความไวสูงก็ประมาณ สอง ชั่วโมงเนาะ อันนั้นแม่นพวกเฮา และในการไปนี่พวกเฮาจะแบบไวๆเนาะ ช้าบ่ได้ อ่า ต้องไปตามเวลาเพิ่นที่นัด อ่า ຈະໄປຢືນເຊີຊ້າຢູ່ກໍບໍ່ໄດ້ ອັນນີ້ຕ້ອງຂຸ້ນຂ້ຽວ ອ່າ ເພາະມັนจะรอไปตามโมง อ่า พอแล่นก็แล่นนะเนาะ เออ อันนั้นแม่นพูนผู้เฒ่าก็แล่น <laughs> ไปบุดวัดบุดวัดนี่เพิ่นจะรอคิวแล้วก็ขึ้นไปตามตู้ พวกเฮาไม่ปี้ ตู้เบอร์หกก็ต้องขึ้นเบอร์หก ตู้เบอร์หกเนาะ อันนี้เป็นรอท่า อ่า เพื่อเข้าไป เพื่อฮอดเก้าโมงเปี้ยและรถไฟก็จะออกไป แล้วเราจะไปเบิ่งเข้าสู่ด้านด้านในนะมัน
อ่ารถไฟออกแล้วบัดนี้เนาะขี่รถไฟแล้ว ว่าใกล้ก็ฮอด แล้วสิเอาให้เบิ่งรถไฟ
บรรยากาศอยู่ทางในรถไฟเนาะ เราก็จะเห็นว่าหัวตู้หนึ่งก็มีอยู่ร้อย ร้อยกว่าคนเนาะ ร้อยคนตู้หนึ่ง ถือว่าบรรยากาศเย็นสบาย นิ่มนวล และทางไปนี่ก็จะมาผ่านโพนโฮงเนาะ สองฝากข้างทางก็มีทิวทัศน์ที่สวยงาม อ่า ธรรมชาติถือว่าสวยสดงดงามหลาย สบายดี อ่า ในการไปก็ต้องผ่านอุโมงค์เนาะ ขึ้นไปหลวงพระบางนี่ก็ถือว่าหลายอุโมงค์สมควร อ่า โดน อืม แต่ละอุโมงค์นี่ก็ยาว บางอุโมงค์นี่ก็เนาะ ก็ถือว่าเราก็สิมาเบิ่งห้องน้ำเนาะ ในรถไฟก็ถือว่าสะดวกสบาย อ่า กดปุ่มบีบ อ่า เพื่อรอท่าถ่ายเบาก็สบายเนาะ พอเรานั่งรถไฟได้ สองสาม ชั่วโมง ก็มาฮอดสถานี อ่า ผ่านวังเวียง แล้วก็มาฮอดสถานีหลวงพระบาง และพวกเราจะเตรียมลงรถเนาะ ขึ้นไปสถานีหลวงพระบาง
มาฮอดสถานีหลวงพระบางแล้ว โอเคฮอดแล้ว แท็กจะ <laughs> โอ้วับฮอดแล้วฮอดแล้ว คนหลายคนหลายคนหลาย นี่ฮอดแล้วกิโตเอ้ย ฮอดแล้วเป็นอะไรเอือต้าในสาย
อยากอยากไปโรงแรมไปเล่นน้ำ
อยากไปโรงแรมโอ้เจ๊หน่อยเป็นไหนมาฮอดแหละ
อยากไปโรงแรม
อยากไปโรงแรมโอ้ที่ที่อยากนอนเนาะ
สถานีรถไฟ อ่า หลวงพระบางนี่ก็เป็นสถานีใหญ่ฮองอันดับสองฮองจากสถานีรถไฟนครหลวง
เออ
มาฮอด พระบาง สถานีหลวงพระบาง
โอ้ สิไปไสลูก ว้าว
ก่อนจะออกไปบ่อนโรงแรมเฮามาซื้อปี้ก่อนเนาะเพราะว่าถ้าเฮาบ่ซื้อปี้จองก่อนนี่ ถ้าเฮาให้เขาจองเฮาจะเสียค่านายหน้านี่สาม สามสิบพันอีกต่อปี้และฉะนั้นเฮาต้องมาซื้อปี้ก่อนเนาะเพื่อบ่ให้เสียเวลา ภายหลังออกมาแต่ สถานีรถไฟพวกเฮาก็มาโรงแรมวิลล่ามากาลา เพื่อเป็นโรงแรมที่ สะดวกสบาย เนาะ ทีมงานพวกเฮาสามครอบครัวก็ มาพักอยู่นี่เบิด อ่าก็ถือว่าหกห้อง นะครอบครัวละสองห้องอยู่นั่นนี่ ก็ถือว่าสะดวกสบายหลายโรงแรมแห่งนี้ มันก็ใกล้กับอ่า ตลาดกลางคืนเนาะสะดวกสบายในการย่างไป
โอ้เพิ่นเข้าไปแล้วเด้ โอ้ห้อง เด้ แบบสไตล์แบบฝรั่งเนาะเฮือนเก่า โอ้ นี่ห้องห้องพักเนาะ ว้าวโอ้ เนี่ยโอ้หรูหรา พอใส่ได้นะ พอใส่ได้โอ้เด้ เด้ออกไปข้างนอก
โอ้
โอ้โหเด้วิวเนาะใกล้กับตลาดกลางคืน สายน้ำคานน่ะนี่ อ่าวิวเอาเข้ามาบ้านพักแล้วก็ออกไป กินข้าวก่อนอยู่แคมป์ของเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศตอนกินข้าวอืม
เดี๋ยวออกมาแล้วออมออมออม
ออมออมออหลาม ออหลามหลวงพระบาง
ในสามครอบครัวของเฮาก็ลงมากินข้าวอยู่ใกล้แคมป์ของ เนาะบรรยากาศก็ อ่าสวยสดงดงามเย็นดี อ่าใกล้แคมป์ของ อ่าทิวทัศน์ก็สวยสดงดงาม บรรยากาศอ้อมรอบไปด้วย ต้นไม้ อ้าวติดตามตอนต่อไปเนาะ อี พี สามอ่าเราจะไปเที่ยวในนครหลวงพระบางตอนต่อไปติดตามชม